สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิเมนู แกงไก่ใส่วุ้นเส้นครับพี่น้อง เฮ็ดกินเองครับอยากมาดน ครัวก็หกคัก ตั้งกระทะไว้ก่อนเลย พริกนี้มีแค่พริกแห้งแล้วก็หอมแดงแล้วก็ตะไคร้ ซอยนะครับตำ ผัดหอมจักหน่อย โอ้ย พอหอมได้ที่แล้ว เนื้อไก่ที่เตรียมไว้ลงเลยครับ โอ้ย พอดีแซ่บหลายอยู่ดอกคือ ตามด้วยใบกุดชีครับ ตะไคร้ ผัดไปจน ว่าไก่ เปลี่ยนสีแล้วนะครับ ค่อยเติมน้ำ ไก่เริ่มสุกก็เติมน้ำลงไปครับ รอจนเดือด ปรุงเครื่อง พอเดือดไก่สุกก็ น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกลงไปครับ จัก1ทัพพีเพื่อความแซ่บ เกลือลงไปครับ ผงนัวครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใบมะกรูดฉีกลงไปจักหน่อย เพื่อความหอม ปรุงตามใจชอบนะครับพี่น้อง <coughs> ชิมรสชาติชิมรสชาติจักหน่อย มัน ปลาห้อยลงไปเลยครับ แจ๋ว ซิมอีกจักหน่อย มาแล้วมาแล้ว ปรุงรสได้ที่ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปครับ บางคนก็อาจจะว่าน้ำหลายนะครับแต่วุ้นเส้นอืดขึ้นมานี่ก็ ประมาณพอดี กินแต่วุ้นเส้นหลายมันก็ บ่ได้ซดน้ำครับ ตบท้ายด้วย ต้นหอม หั่นครับกับใบแมงลักครับ ใส่หมดนี่แหละเนาะ ปิด เป็นอันเสร็จเลยครับผม ครับ เสร็จแล้วออกมากับหน้าตาเป็นจั่งซี้นะครับผม บางคนว่าอาจสิคือแดงแท้ มักเผ็ดครับ ในช่วงนี้เป็นหวัดอยู่ครับ กินสดร้อนๆมันจะได้ โล่งส่วงวะส่วงวะไปครับ นี่ครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผมพี่น้องแซ่บในสไตล์เฮาเองครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง มากินกันครับพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆเนาะ ครับแซ่บหลายครับแซ่บแซ่บแซ่บ